สวัสดีครับ ผมนายณัฐกฤษ ทัพพงศ์จะมาสรุปหน่วยที่หกวัสดุสังเคราะห์ สรุปสาระสำคัญ วัสดุสังเคราะห์ วัสดุสังเคราะห์คือวัตวัตถุวัตถุ ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนสารใหม่ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ โดยให้มีคุณสมบัติที่ดีกว่าและเหมาะที่จะนำไปใช้งาน ชนิดของวัสดุสังเคราะห์สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ พลาสติก คือสารสังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นมาด้วยกรรมวิธีทางเคมี เพื่อที่จะให้เกิดสารขึ้นมาใหม่ โดยมีโครงสร้างโมเลกุลที่ประกอบด้วยธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ยาง เป็นวัสดุช่างที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นได้ดี ซึ่งมีการนำมาใช้งานกันอย่างกว้างขวาง โดยพบเห็นใช้ทำคือยางรถยนต์ ยางเครื่องบิน ท่อยาง วัสดุประสานคือวัสดุที่ใช้ประสานวัสดุวัตถุต่างๆ ให้ยึดติดแน่นกันตั้งแต่สอง สองชิ้นขึ้นไป โดยใช้แรงประสานยึดเกาะให้ติดแน่นกับผิวงาน วัสดุประสานแบ่งออกได้สองประเภท คือวัสดุตามธรรมชาติ และวัสดุประสานสังเคราะห์ แก้ว วัสดุที่ใช้แก้วคือทราย ทราย หิน โซดาไฟ และนำไปหลอมที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศา ถ้าต้องการเติมโลหะ เพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการ นอกจากประโยชน์ของแก้ว เช่น ทำแว่นตา หลอดไฟ กระจก หน้าต่าง เฟอร์นิเจอร์ เซรามิก เป็นวัสดุที่ผลิตขึ้นมาจากดินเหนียวและวัสดุอื่นๆ หรือเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมา เพื่อประโยชน์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้วย ชาม กระถาง โดยมีวัสดุโลหะและอโลหะเป็นส่วนประกอบ เช่น หิน อลูมิเนียม เมซิไนต์ ดินเหนียว เป็นต้น นำมาบดให้ละเอียด ผสมน้ำ ปั้นให้เป็นรูปร่างต่างๆ แล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นนำไปอบให้อุณหภูมิตามที่ต้องการ เพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงาน สีและวัสดุที่มีความสำคัญมาก ซึ่งจะนำไปใช้ในงานอุตสาหกรรมแทบหลายชนิดเหมือนกัน ขอบคุณครับ